สุ่มแจก 100 เพชรฟรีๆ เพียงแค่ทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง nnext The Series และพอคลิปใหม่มาให้ทุกคนกดเข้ามาดูในทุกวัน และดูตั้งแต่ต้นจนจบ และกดไลค์คลิปวิดีโอนั้นและคอมเมนต์ UID Free Fire ของทุกคนได้เลย แค่นี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้น 100 เพชรฟรีๆ ทุกวันกันแล้วครับ เมื่อพ่อมดดันตกหลุมรักหญิงสาวธรรมดา ไม่ใช่ หมายถึงว่าได้ใช้ชีวิตอยู่กับเธอ มันสนุกจังเลยเนาะ
เออ
แต่แม่มดร้ายดันมาสาปนางให้เป็น
คำสาปที่เธอโดนน่ะฉันไม่สามารถบอกกับใครได้
ฉันกลายเป็นคนแก่แล้วเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนครับก่อนจะไปดูหนังนะผมมีอะไรจะบอกก่อนนะทุกคนครับตั้งแต่เดือนหน้าหรือว่าเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะทุกคนเดือน11ของเราเนี่ยฮะจะไม่มีหนัง Free Fire ลงช่อง NXCH อีกแล้วนะหรือว่าช่องนี้นะฮะทุกคนครับเพราะว่าหนัง Free Fire หรือว่าหนังที่สร้างมาจากเกมอื่นๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะจะไปลงที่ช่องเดียวเลยนะที่ช่อง nnext The Series นะครับทุกคนครับใครยังไม่รู้จักใครไม่ได้กดติดตามก็ไปดูได้นะเพราะว่าทุกวันนี้ nnext The Series นะผมก็ทำหนังที่สร้างมาจากหนัง Free Fire หรือว่าจากเกม Free Fire เกมอื่นๆอะไรเงี้ยลงทุกวันนะเป็นหนังใหม่ๆทุกๆวันสนุกฟินๆทุกวันเลยนะทุกคนครับก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง nnext The Series นะทุกคนครับส่วนช่อง NXCH ช่องนี้เนี่ยตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนะทุกคนครับก็จะเปลี่ยนเป็นช่องแบบไลฟ์สไตล์แกล้งคนแกล้งแฟนหรือว่าแข่งนั่นแข่งนี่เล่นเกมอะไรเงี้ยเป็นช่องแบบความบันเทิงช่อง Vlog สนุกสนุกสนานแล้วนะทุกคนครับก็ฝากทุกคนติดตามทั้ง2ช่องเลยละกันนะครับผมแต่ตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้ววันนี้เราไปดูหนังย้อนหลังกันก่อนเลยครับไป
เอาล่ะจูเนียร์นอนได้แล้วนะลูก
โอ้ยายนี่ยังไม่ดึกเลยนะพรุ่งนี้ก็วันเสาร์ไม่ได้ไปโรงเรียนนี่
ไม่ได้หลานยังเป็นเด็กยังไงอ่ะก็ต้องนอนให้ไวเข้าใจไหม
อืมก็ได้ครับ
เอานอนนอนนอนเป็นเด็กดีแบบนี้ไว้พรุ่งนี้อ่ะยายจะพาไปซื้อขนมแล้วกันนะ
เย้จริงๆนะยาย
อืมงั้นนอนนะลูก
เดี๋ยวยาย
หืม มีอะไรเหรอ
คือหนูนอนไม่ค่อยหลับอ่ะยายช่วยเล่านิทานให้หนูฟังหน่อยได้ไหมอ่ะ
เล่านิทานแล้วยายจะเล่านิทานเรื่องอะไรล่ะ
เรื่องอะไรก็ได้ยายเล่ามาเถอะนะ
อืมถ้างั้นยายจะเล่าเรื่องนั้นให้ฟังแล้วกันนะลูก
เรื่องอะไรหรอครับยาย
มันเป็นเรื่องของหญิงสาวชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง เธอใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังที่บ้านเก่าของแม่
นี่พี่โซฟีไปอยู่กับฉันเถอะนะพี่จะทนอยู่บ้านหลังนี้ทำไมเนี่ยทั้งเก่าทั้งสกปรกจะพังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไปอยู่บ้านฉันเถอะนะไปช่วยฉันดูแลธุรกิจก็ได้สบายกว่านี้เยอะ
ไม่เอาอ่ะพี่อ่ะชอบอยู่ที่นี่
โอ๊ยฉันไม่เข้าใจเลยเนี่ยพ่อกับแม่ก็เสียไปตั้งนานแล้วนะพี่จะทนอยู่บ้านหลังนี้ทำไมทนลำบากทำไม พี่เองก็รู้นี่ว่าตอนเนี้ยฉันพอมีเงินมีธุรกิจแล้วนะพี่แค่ไปอยู่กับฉันไปช่วยฉันดูแลธุรกิจแค่เนี้ยก็มีความสุขแล้ว
นี่ซาร่าไม่ต้องเป็นห่วงพี่หรอกนะพี่แค่ได้เห็นเธอมีความสุขมีชีวิตที่สุขสบายแค่นี้พี่ก็มีความสุขแล้ว
แล้วตัวพี่ล่ะพี่ต้องคิดถึงตัวเองบ้างนะ
อืมพี่เข้าใจแล้วนะพี่แค่อยากอยู่บ้านหลังนี้อยากอยู่บ้านหลังที่พ่อกับแม่เคยอยู่
งั้นฉันก็ไม่ห้ามพี่แล้วละกันแต่ว่าพี่อะต้องไปหาฉันที่บ้านบ่อยๆนะฉันอะเหลือแค่พี่คนเดียวแล้วนะรู้ไหม
โอ้ย <laughs> จ้าจ้าพี่พยายามจะหาเวลาว่างแล้วไปเที่ยวกับเธอบ่อยๆนะ
สัญญาแล้วนะ
อืมรีบไปแล้วไปเดี๋ยวก็มืดค่ำก่อนหรอก
ก็ได้ถ้างั้นอ่ะอาทิตย์หน้าฉันจะให้คนขับรถมารับพี่ที่บ้านแล้วพี่อ่ะก็ต้องไปอยู่ที่บ้านฉันอาทิตย์หนึ่งโอเคไหม
โอ้ยอาทิตย์หนึ่งไม่ได้หรอก
พี่โซฟี
ให้5 วันละกัน
<laughs> 5 วันก็ได้ถ้างั้นเดี๋ยวข้าไปก่อนนะพี่
จ้าเดินทางปลอดภัยนะ
ว้าวว้าวว้าวช่างเป็นความรักพี่น้องที่แสนดีจังเลยนะเนี่ย
<laughs> เออ เออ นายเป็นใครกันเนี่ยแล้วมาที่บ้านฉันมีอะไรหรอ
อุ๊ยนี่ น้องสาวคนสวยพี่อ่ะก็มาทวงหนี้ไงล่ะจ๊ะหนี้ที่น้องสาวคนสวยไปกู้เอาเงินมาให้น้องสาวตัวเองเรียนน่ะวันนี้มันถึงเวลาจ่ายดอกแล้วนะจ๊ะ
อ๋อ ฉันเข้าใจแล้วงั้นรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันเข้าไปเอาเงินมาให้
เดี๋ยวก่อนแต่ว่าครั้งเนี้ยเสี่ยบอกว่าดอกอ่ะเพิ่มอีก 50% นะจ๊ะ
ฮะ ทำไมถึงเพิ่มได้อ่ะ
อ้าวก็เนี่ยน้องสาวเล่นกู้มาเป็นปีแล้วจ่ายแต่ดอกจ่ายแต่ดอกต้นไม่จ่ายเลยตามสัญญาถ้าเกิดไม่จ่ายต้นครบ1 ปีอ่ะดอกจะเพิ่มอีก 50% นะจ๊ะ ตอนกู้ไม่ดูดีๆ
เออ แต่ว่าเงินเยอะขนาดนั้นตอนนี้ฉันยังไม่มีหรอกนะ
นี่ไม่ใช่ปัญหาหรอกมั้งเห็นน้องสาวเธอเมื่อกี้ก็น่าจะมีตังค์อยู่นะทำไมไม่โทรเรียกน้องสาวมาเอาตังค์มาจ่ายล่ะ
ไม่อะเรื่องนี้ฉันเป็นคนก่อเองฉันก็ต้องแก้เอง
เอ้ยถ้างั้นก็ช่วยไม่ได้แล้วกันนะถ้าเกิดว่าน้องไม่จ่ายดอกอ่ะพี่ก็ต้องยึดบ้านหลังนี้
ไม่นะนี่มันบ้านของพ่อกับแม่ฉันอะ
ถ้างั้นก็เอาเงินจ่ายดอกมาซิ
เออก็มันยังไม่มีนี่
เฮ้ยนี่แหละนะตอนมากู้ร้องห่มร้องไห้บอกเดี๋ยวจะคืนเดี๋ยวจะคืนพอถึงเวลาคืนก็ร้องไห้ไม่อยากจะคืนอีกนี่เสี่ยเขาไม่ได้ใจดีแบบนั้นหรอกนะน้องถ้าน้องไม่คืนอ่ะยังไงบ้านหลังเนี้ยก็ต้องโดนยึดจ้า
ไม่นะ ขอร้องเถอะ อย่ายึดบ้านของคุณพ่อกับคุณแม่ไปเลย
เห็นหน้าตาสวยๆแล้วก็น่าสงสารจังเลยเอางี้ไหมล่ะถ้าเกิดว่าน้องอ่ะทำให้พี่มีความสุขได้พี่ก็อาจจะยอมเอาเงินตัวเองอ่ะไปจ่ายดอกให้น้องก่อนได้นะเดือนเนี้ย
เออ
ว่าไงเอาเลยไหม
อืมอะไรนะ
เออ
อืมฉันถามว่านางอ่ะ
ติดเงินแกเท่าไหร่
เฮ้ยแล้วแกมันใครกันวะเนี่ย
พอดีเราเป็นคนรู้จักกันน่ะรีบตอบมาดิว่านางอ่ะติดเงินเท่าไหร่
ก็ดอกวันนี้ก็ 3,000 เพิ่มอีก 50% ก็เป็นอีก 1,500 ก็เป็นดอก 4,500
ดอก 4,500 แล้วต้นน่ะ
ต้นก็100,000
ทั้งหมดก็รวมเป็น 104,500 สินะ
เออเออ
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันจ่ายให้เอง
เออคุณเออ
เป็นไงเรียบร้อยนะ
อืมอืม ครบ
ถ้าจ่ายครบแล้วก็รีบไปได้แล้วไป
เออเออ
เออขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกเงินเล็กน้อยอ่ะไอ้เงินพวกนั้นฉันใช้ใบไม้เสกอีกแป๊บเดียวมันก็กลายเป็นใบไม้ธรรมดาแล้ว
เออนี่คุณเป็นพ่อมดเหรอ
ก็ทำนองนั้นละมั้งแต่อย่าเสียงดังนะเดี๋ยวคนแถวเนี้ยเขาจะมาตามตัวฉันไป
เออก็แถวนี้เขาไม่ให้พ่อมดกับแม่มดมานี่
น่าเบื่อจังเลยนะที่ต้องแบ่งแยกกันแบบเนี้ยนี่ว่าแต่ฉันชื่อว่าน้ำนะเธอชื่ออะไรหรอ
ฉันโซฟี
โซฟีว่าแต่ วันนี้โซฟีว่างไหมอ่ะ
เออฉันเพิ่งทำงานเสร็จอะกำลังจะไปหากับข้าวอะไรมากิน
งั้นดีเลยมากับฉันหน่อย
อะฮะไปไหนเหรอ
มาเถอะนะเร็ว <laughs> ตามมาตามมารอตรงนี้แป๊บนะ
เออนายจะทำอะไรอะ
ก็
เออ เอ้ย นี่นายเสกรถได้ด้วยเหรอ
<laughs> ยิ่งกว่ารถฉันก็เสกได้
เออเป็นพ่อมดนี่ดีจังเลยเนาะ
มันก็มีเรื่องที่ดีแล้วก็มีเรื่องที่ไม่ดีนั่นแหละปะขึ้นรถกัน
เออแล้วจะพาฉันไปไหนอะ
เอาก็เธอบอกว่าเธอหิวข้าวนี่จะพาไปกินข้าวไง
แล้วทำไมฉันต้องไปด้วยอะ
ก็เพราะว่าเธอหิวข้าวไงฉันก็เลยจะพาเธอไปกินข้าว
ก็ใช่ฉันหิวข้าวแต่ว่าฉันต้องไปกินข้าวกับนายด้วยเหรอ
เอาโซฟีเธอนี่เข้าใจยากจังเลยนะเนี่ยก็เธอบอกว่าเธอหิวข้าวฉันก็จะพาเธอไปกินข้าวก็ไม่ถูกตรงไหนอ่ะ
มันก็ถูกแต่ว่า
ไม่ต้องแต่แล้วรีบขึ้นเถอะนะเร็ว
เออ
นี่ถ้าไม่รีบขึ้นรถอ่ะฉันจะเสกเธอเป็นกระต่ายแล้วนะ
เออขึ้นก็ได้โอ้ย
<laughs> รัดเข็มขัดด้วยอ่ะไปกัน
โอ้ย เออถึงแล้ว
สนุกมากเลยเนาะ
อืมก็ที่พาฉันไปเล่นมาก็สนุกดี
ไม่ใช่หมายถึงว่าได้ใช้ชีวิตอยู่กับเธอมันสนุกจังเลยเนาะ
เออ
นี่โซฟีดูดาวพวกนั้นดิ
หึ
โหยสวยจังเลยเนาะ
อืมไม่เห็นดาวเยอะๆแบบนี้มานานแล้วอ่ะ
<laughs> ที่เธอไม่เห็นนานเพราะว่าเธออาจไม่ค่อยได้มองมาละมั้ง
เออก็อาจจะใช่แหละ
นี่แล้วว่าแต่โซฟีเธอรู้ไหมว่าทำไมดาวมันถึงต้องไปอยู่บนฟ้า
เออฉันจะไปรู้ได้ไงกันน่ะดาวมันก็ต้องอยู่บนฟ้าอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
อืม ที่ดาวมันต้องอยู่บนฟ้าเพราะว่าถ้าดาวมันขืนลงมาอยู่บนดินมาอยู่ใกล้ๆกับโซฟีฉันว่าเจ้าดาวพวกนั้นน่ะต้องสวยสู้โซฟีไม่ได้แน่เลย
เออจะบ้าเหรอนายเนี่ย
ฉันพูดจริงๆนะ
เออฉันขอตัวไปเข้านอนก่อนนะ
เอ้าจะไปแล้วเหรอ
อืม
นี่บ๊ายบายกันสักนิดดิ
เออทำไมต้อง
นะ
เออบ๊ายบาย
โอ้บ๊ายบายแบบนี้จริงเหรอ
เออ <laughs> บ๊ายบายนะ
อืมแล้วไว้เจอกันใหม่นะโซฟี
อืม
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิน ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่ตรง โห
เออ
ย หวานกันจังเลยนะเนี่ย
เออนี่คุณยายคือใครคะ
หืมพวกมนุษย์นี่ต้องแนะนำตัวกันก่อนสินะเฮ้ย ก็ได้ฉันคือแม่มดแห่งทุ่งกว้าง
แม่มดจากทุ่งกว้าง ที่น่ากลัวน่ากลัวนั่นเหรอคะ
ว้า พูดจาไม่เข้าหูเลยนะเนี่ยก็ดูซะก่อนสิว่าฉันน่ากลัวไหมล่ะ
เออก็ ว่าแต่ทำไมถึงเข้ามาในบ้านของฉันได้ล่ะ
ฉันเข้าได้ทุกหลังนั่นแหละน่า
แล้วทำไมถึงต้องมาหาฉันด้วยล่ะคะ
เพราะว่าฉันน่ะต้องการให้เธอช่วยอะไรฉันบางอย่างนะสิ
ช่วย เออฉันเนี่ยนะจะช่วยอะไรแม่มดได้
ต้องช่วยได้อยู่แล้ว
เออ
เฮ้ยไม่อยากเสียเวลาละฉันจะไปแล้วละกันนะแต่ฉันขอบอกเธอก่อนละกันว่าคำสาปที่เธอโดนน่ะจะไม่สามารถบอกกับใครได้
เออเออ เฮ้ย อะไรกันล่ะเนี่ย โอ๊ยทำไมถึงได้รู้สึกปวดหลังปวดแขนปวดขาขนาดนี้นะ เออมือของฉัน ร่างกายของฉันไม่นะ นี่ฉันกลายเป็นคนแก่แล้วเนี่ย